โอ้พี่อ้วน หันหน้าไปหาคุณแม่ดิอันนี้นี่หันหน้าทางนี้ จำมันได้ไหมลูก เดี๋ยวคุณพ่อฝึกให้พี่อ้วนใช้วีลแชร์เก่งๆแล้วลงวิ่งมาหาคุณแม่คุณยายเองนะ เออ อายุเก้าปีกับห้าปีนะครับ ถึงแล้วค่ะมากับพี่ใบตองค่ะไปไปลูกไป สายมากเลยเขาวันนี้ อ่าวันนี้มาสายได้คิวที่สิบห้าเลยนะครับนี่ เห็นเขาแต่ไกลนะครับอยู่ชั้นสี่เนี่ยนะ สุดทางเดิน ไปไปกินข้าวว่าจะเอาข้าวลงมาให้กินข้างล่างพอดีไป ไปมาลุดลงทางนี้ก็ได้มาเร็ว เร็วเร็วเร็วไปกินข้าวข้างล่างไป ไปไหม มาเร็วๆเดี๋ยวนี้เรียกไม่ค่อยมาเลยนะ มาเร็วๆครับมา ไปไปกินอาหารเม็ดก็ได้ป่ะเออ โอ้คุณแม่อยู่คุณแม่นี่นี่นี่แฟนเขา คุณแม่คุณยายนี่เป็นแฟนแสนแสบทั้งแม่ทั้งลูกเลย นี่เมื่อก่อนแสนแสบนี่เดินประกบเลย นะไปกินข้าวปะ ทำเสียงเหมือนพี่อ้วนเปี๊ยบอ่านี่นี่ กินอาหารเม็ดไปก่อนเออ รู้รู้ว่าแสบผิวนะเขาชอบกินโกเม่ด้วยนะเนี่ย อ้าวไม่กินซะงั้น ทองแดงไม่อยู่หรอก กลวมๆเลยสับ โอ้ เดี๋ยวให้พี่อ้วนใช้วีลแชร์เก่งๆเดี๋ยวพาลงมาหาแสบนะ เออให้มันลงมาหาพ่อหาแม่หายาย อืม เอาคุณคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องหนีกลัว เออ หนูแสบจะหน้าเหมือนแม่หน้าหวานๆเลย <laughs> อ้วนกันละทำหมันกัน คุณยาย คุณยายนี่อายุประมาณสิบปีแล้วนะครับนี่ดู ทำหมันแล้วอ้วนจ้ะเออ ไม่เคยป่วยไข้ด้วยแข็งแรงมากเลยสิบปี มาอยู่ที่นี่แปดเก้าปีเนาะ โอ้คุณยาย เดี๋ยวพาพี่อ้วนลงมาหานะคะ ตายแล้วเขาก็รู้หมดสิว่าเลี้ยงแมว ถั่วดำแน่เลย โอ้เขาห้ามเลี้ยงแมวนะเนี่ย หลักฐานเห็นเห็นเลย เข้าไปลูกเข้าไป ถั่วดำหลบไปลูก เขาเปิดประตูไม่ได้ นะคะ สว่างเอ้ยน้ำตาล นี่โอ้ตาหนูโก้นี่หนูแสบกับพี่อ้วนอยู่ด้วยกัน นี่หนูแสบน้องพี่อ้วนพี่อ้วนพี่หนูแสบค่ะ ลูกพ่อแสบค่ะ นี่พี่อ้วนจมูกโตเหมือนพ่อแสบ หนูแสบหน้าจิ้มลิ้มเหมือนคุณแม่ค่ะ หางยาวเหมือนพ่อแสบค่ะลายเหมือนพ่อแสบนิสัยเหมือนพ่อแสบค่ะ พี่อ้วนก็นิสัยเหมือนพ่อค่ะ แต่ไม่ถูกกันนะคะพี่น้องเขาเนี่ย เออ โก้ ถั่วดำหนูโน่นนะครับ เขาพองล่ะ เขาพองเขาพองไม่เข้าพวกอีกแล้วลูก กินได้นะครับนี่หลักฐานเลยว่ากินเก่ง กินน้ำกินอะไรเก่งอยู่นี่เมื่อกี้ไล่ปั้มถั่วดำงับคอถั่วดำผมก็เลยแยกออกมา งับตรงนี้ด้วยสิไม่ได้นับตรงคอนั่นนะอ่ะกินไปลูก นี่เขาอยากกินอาหารเปียกนะแต่ผมยังไม่ให้กินนะ ให้หายท้องเสียดีๆก่อนเออกินอาหารเม็ดไปก่อนลูก เออพี่อ้วนหนูแสบอยู่ด้วยกัน วันนี้หนูแสบเขาเขาน่ารักนะครับเขามาอยู่กับผม โอ้หนูแสบลงมาเล่นนี่ให้หนวดด้วยนะ หนวดให้หนวดนี่ ให้หนวดด้วยนี่ ให้หนวดให้หนวด